Sit down ค่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาทบทวนเรื่องมาตราตัวสะกดที่เราเรียนกันไปชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็ครูก็จะมีเกมให้เล่นข้างบน แต่ว่าเรามาบริหารมือกันก่อนเนาะ บริหารมือบริหารสมองก่อน อ่ะ ทุกคน stand up ค่ะ นะ อ่ะ สะบัดมือ สะบัดมือ Are you ready? Yes. อ่ะ สะบัดมืออยู่ ปรบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม ตบโต๊ะห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม ทืบเท้าห้าครั้ง ทืบให้ดังกว่านี้ ทืบใหม่อีกที ทืบให้ดีกว่าเดิม ตบไหล่ห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบไหล่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม ตบก้นห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม สะบัดมือห้าครั้ง สะบัดให้ดังกว่านี้ สะบัดใหม่อีกที สะบัดให้ดีกว่าเดิม ส่ายก้นห้าครั้ง ส่ายให้มันกว่านี้ ส่ายใหม่อีกที ส่ายให้ดีกว่าเดิม หัวเราะห้าครั้ง หัวเราะให้ดังกว่านี้ หัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม Are you ready? Yes. Sit down. ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะคะ บูรณาการ อ่ะ ก่อนที่เราจะเล่นเกมมาตราตัวสะกด อ่ะ ครูจะมีคำนะคะ คำไทยให้นักเรียนเยอะแยะมากมายเลย แล้วมีช่องมาตราตัวสะกด มีแม่อะไรมั่ง อ่าจริงๆแล้วมันมีแม่แปดมาตรา แต่ว่าครูยกตัวอย่างมาแค่หกมาตรานะคะ ที่มีตัวสะกด เดี๋ยวครูจะเรียกทีละคน แต่ละคนต้องอ่านคำให้เพื่อน คนนึงอะสองคำนะ แล้วก็อ่านคำให้เพื่อนฟังก่อน ก่อนที่เราจะเลือกแปะบนช่องของตัวเอง โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ อายุโอเคไหมคะ โอเคนะคะอ่ะใครอยากออก เอาน้ำหวาน น้ำหวานก่อน น้ำหวานนะ น้ำหวานสองคำ เดี๋ยวครูเลือกคำให้น้ำหวานเองนะ น้ำหวานอ่านให้เพื่อนฟังนะคะ น้ำหวานได้คำว่าอะไรคะ
ลำธาร
ลำธารอยู่มาตราแม่อะไร คำที่สองของน้ำหวานอะไรคะ
กระดาษ
กระดาษ ถูกไหม
ถูก
ถูก เอาพี่ตังบ้าง พี่วิน พี่วิน พี่วินมา พี่วินเอาคำไหนดีครับ พี่วินเอาคำนี้ พี่วินอ่านให้เพื่อนฟังก่อนครับ
น้ำตาล
น้ำตาลแม่อะไรครับ คำนี้ครับ
ชูชีพ
แม่อะไรครับ ชูชีพ โอเค ถูกไหม พี่วินถูกไหม ถูก การ์ตูน การ์ตูน คำแรกของการ์ตูน
เลข
เลข คำไหนคะ เลข คำนี้ของการ์ตูนอ่าน
ปองดอง
ปองดอง ถูกไหม
ถู
ก ถูก เอาแพรไหมก็ได้ แพรไหม คำว่าอะไรคะ โรค คำที่สองของแพรไหม ยาพิษ ถูกไหม ของแพรไหมถูกไหม
ถูก
ถูก พี่ตัง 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 คำว่าอะไรครับ
บริโภคครับ
บริโภค คำไหนครับ คำนี้พี่ตัง
ไอศกรีมครับ
ไอศกรีม อาจารย์ได้อะไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ของพี่ตังถูกไหม
ถูก
ถูก